ท่านผู้มีเกียรติคะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราเคยสร้างมูลค่าให้กับประเทศได้ถึงเกือบ สาม ล้านล้านบาท ปีนี้ค่ะ เราได้รับนโยบายโจทย์ใหญ่นะคะ จากท่านนายกค่ะ เราจะสร้างรายได้ในปีนี้ค่ะ ให้ถึง สามจุดห้า ล้านล้านบาทค่ะ เราจะต้องปักหมุดการท่องเที่ยว ปีหน้าต้องปังกว่าเดิม และจะต้องเติบโตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เราจะเป็น Tourism Hub และจะเป็น Destination ของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ เราจะไปถึงจุดนั้นได้ด้วย ห้า กลยุทธ์หลักค่ะ ที่จะมัดใจนักท่องเที่ยว เราจะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยว เชื่อมต่อการเดินทาง เราจะสร้างความปลอดภัย ความสะดวกสบาย ความสะอาด สร้างความประทับใจตั้งแต่การเริ่มเดินทางมาถึง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสำคัญให้กับนักท่องเที่ยว ตั้งแต่อยู่บนเครื่องบิน ความสะดวกรวดเร็วที่สนามบิน สำหรับโรงแรมที่พักค่ะ ต้องสะดวกสบาย ต้องมีความปลอดภัย ต้องมีโปรโมชั่นที่หลากหลาย จากนี้ไปค่ะ เราจะเพิ่มการขยายฟรีวีซ่าให้กับหลากหลายประเทศมากขึ้น รวมถึงขยายวันพักด้วยค่ะ เราจะมีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบให้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะดึงดูดให้ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ เราไม่ต้องให้นักท่องเที่ยวจำหลายเบอร์อีกต่อไปแล้วค่ะ เบอร์เดียว หนึ่งหนึ่งห้าห้า ความสะอาด สุขอนามัยสำหรับผู้ที่มาใช้บริการ การอำนวยความสะดวกในการขอ แวต refund คืนเป็นสิ่งจำเป็น และในอนาคตค่ะ จะมีการทำงานร่วมกับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า หรือการมีตู้ kiosk เพื่อบริการนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมค่ะ ฉะนั้นเราจะต้องมีการทำงานอย่างเข้มข้น ผ่านการโปรโมทการท่องเที่ยวไปในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการเดินทาง ข้อมูลต้องหลากหลาย และจะต้องอธิบายให้ครบทุกมิติให้กับทางนักท่องเที่ยวค่ะ และระหว่างการเดินทางค่ะ เราจะต้องสร้างความประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของมัคคุเทศก์ผู้นำเที่ยว หรือเส้นทางการนำเที่ยวที่หลากหลาย ช่องทางการสื่อสารที่สะดวกมากขึ้น ห้า สิ่งที่ต้องทำเมื่อมาถึงเมืองไทย must be must eat must see must buy must see เรามีมวยไทย เรามีอาหารไทย เรามีวัฒนธรรมไทย เรามีผ้าไทย และเรามีโชว์ไทย เราจะเปิดประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมทดลอง ร่วมเล่นเรียนรู้แม่ไม้มวยไทยทั้ง สี่ ภาค must eat อาหารไทยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในต่างประเทศ ทั่วโลกรู้จักค่ะ เราจะผลักดันให้นักท่องเที่ยวได้อร่อยทั่วไทยไปกับเมนูเด็ดประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด อาหารถิ่น เจ็ดสิบเจ็ด ขนมไทย วัฒนธรรมไทย เราจะดึงจุดเด่นความพิเศษของแต่ละวัดแต่ละโบราณสถานเพื่อสร้าง story must buy นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นต้นแบบด้านผ้าไทย และด้วยพระอัจฉริยภาพในการออกแบบทำให้ผ้าไทยเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง เราพร้อมที่จะต่อยอดค่ะ ให้ผ้าไทยเป็น fashion item ที่แพร่หลายไปทั่วโลก must see การโชว์ที่เมืองไทยมีหลากหลายมาก เมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว จากนี้ไปประเทศไทยเที่ยวได้ทุกภูมิภาค นอกจากเมืองหลักที่นักท่องเที่ยวคุ้นเคยแล้ว ประเทศไทยยังมีอีกหลากหลายเมืองที่ร รอให้นักท่องเที่ยวเข้าไปค้นหาและเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เราจะเตรียมความพร้อมโดยการอัปเกรด อัปเดต และ accommodate เราจะอัปเกรดที่พักให้มีความสะดวกสบาย ร้านอาหารให้ได้มาตรฐาน เราจะอัปเดต Travel Package และโปรโมชั่นให้ตอบโจทย์ทุกเส้นทางค่ะ จะ accommodate เส้นทางในการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ Hub of ASEAN ค่ะ เปิดประตูการท่องเที่ยวสู่อาเซียน มาไทยที่เดียวเที่ยวต่อได้อีกหลายประเทศค่ะ จะมีการเชื่อมโยงการเดินทางกับประเทศเพื่อนบ้าน ดึงจุดท่องเที่ยวสำคัญของประเทศเพื่อนบ้าน เชื่อมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทย โดยตั้งเป้าให้อาเซียนเป็น Single Destination World Class Event Hub เราจะนำอีเวนต์ระดับโลกมาสู่เมืองไทย ให้เมืองไทยเป็นศูนย์รวม World Class Experience เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศค่ะ ทุกท่านคะทั้งหมดนี้คือ ห้า กลยุทธ์สำคัญ ที่ประเทศไทยจะใช้ในการขับเคลื่อนสู่การเป็น Tourism Hub ประเทศไทยต้องเป็นที่หนึ่งของการท่องเที่ยว Ignite Tourism Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ